เอาเลยบ่
เอา ตายแล้วเอา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับปกติเช่นเคยนะครับในโซนอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้มาหาปลากินข้าวปลาครับมาล้อมปอดเอา ถือว่ากลุ่มใหญ่เลยครับแต่หมางมามันบ่มีปลาพ่อโตเลยอ่นขออนุญาตลัดขั้นตอนมาเลยครับตอนนี้จะถึงหน้าแฮแล้วล่ะ เห็นว่านี่เป็นจังซี่ล่ะนี่
คือกว่านะพี่
โอ้เดี๋ยวเบิ่งข้างหลังครับเห็นเนาะ อู้ครับหมางมาตั้งแต่พุ่นเห็นบ่ก่อนๆนี่ลอยๆอยู่นี่แม่นบ่ได้นี่ ลอยออกลอยออกอย่างเงี้ย เบิ่งติล่ะ อันนี้ขึ้นหน้าแฮแท้ๆเด้ครับนี่
บ่มีเรื่อง
ออกทำนองแปลกๆนะครับรู้สึกแปลกๆแล้ว
มันบ่มี เห็นแม่จากเตา
เขาจะกินเดียวตี
พอยังงอกเฮ็ดเอาเด้อมัน
อ๋อนี่ก็บ่มีป่าบ่ลอยที่นี่มันใส่
อ๋อ
กินตัวหาเทียมมันก็ มันก็ผิดอยู่
ตอนนี้ก็เฮ็ดแล้วเนาะ
เจ็บเจ้าเฮ็ดหาเนาะตี
นี่ปลาดุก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 
ลุก กัดไว้
ก็หา
โอ้ลงแล้ว
นี่ก็เป็นสันล้าน
นั่นคือเราปลาต้องกัน
นี่ที่บ่นี่
บอกแม่ลงไปแล้วมันลงไปแล้วมันลงไปพุ่น นั่นมันลงไปลึกดันขึ้นมามันก็เห็น
บ่สอดแล้วนี่ นี่สอดนี่
ครับมีกำลังใจเลยครับตอนนี้เห็นปลาตองครับตีหางไงเห็น
ดักบ่ดักบ่มึงดักบ่
มันดักอยู่ มีกำลังใจเลยครับตอนนี้
มึงสวยกูกินของสวยมึงดักบ่
ปลาตัวเดียวกับว่าได้เขาก็สั่ง กำลังก็เห็นครับไล่ปลามามันแถบที่3 ปีแล้วครับแต่บ่ได้ปลาพะโตนะมันสิเป็นมิเทนีแล้วนี่
ถึง3 ปีเลย
ตั้งแต่ซองนุ่นเปิดซองมาครับกำลังมีว่านนี่นะครับเด้อที่เฮ็ดมานี่
ฟ้าจะเกิด
เจอนะครับ บ่เคยเห็นพ่อเดือครับป้าว่าเขาก็สั่งพะโต
มึงดักบ่
ดึงซะ
จะเป็นไหนเห็นปลาตองตีหางทีเดียว เป็นปลาตะเหลือมเหมือนปลาเขากี่ลุงตอกก็ลงไปเอาเหรอ นั่น อย่างนั้นเอาเก่งไงวะ เอาเก่งไงหันเลย
เดี๋ยวขอด้วยสิ อย่าขอดนี่
กด <laughs> ออกจากกันในขอทางนี่ มาต้องดึง เขาเก่งไงครับ
เอาแหลงเนาะ
ลงเลย
ปิดเลย มาครับเดี๋ยวปิดแหแล้วครับเดี๋ยวสิได้เบิ่งปลา
มันสิเขาหลอมถึงมันอยู่ต้นจะบอกป่าเฮก็ได้ป่า
เดี๋ยว เบิ่งตามหลายตามหน่อยเบิ่งตามสภาพนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับ แล้วก็อยากรุ่นโตที่ลุงตอกเพิ่นส้น เพิ่นว่าซุนๆเนี่ย
ได้รุ่นแท้ละ
เพิ่นว่าเป็นปลามีใส่เพิ่นว่า นั่นแหละ
ว่าหูหอกกับหู
<laughs> โอเคครับปิดแหเรียบร้อยครับ มาเดี๋ยวมาเริ่มลือปอดกันครับ สูนในบ่ตัวใหญ่บ่นี่เอาออกจนเบิดแล้ว อันมาแล้ว
อย่าไปที่
อุ่นมาแล้ว
ดูป้ายเขาก่อน
เหยียบป้าบ่
อย่าป้าตี
อ้าวครับ เอาเฮ้ยเบิดแล้วสูนป้าเหยียบป้าแล้วครับ
เอาละประเทศนี้เอาละได้ที่นี่
อ้าว
เอาป้าเด้อ
ซึ่งรุ่น เอาลงเลย
เหมือนกัน
ลองเบิ่ง ลูกต้องมันเหยียบป้าแล้วครับบ่ทันได้ปีนแหนำ เดี๋ยวลองมาครับตัวแรกให้ประเดิมกระซังเลย
ป้ายังกับบ่
เฮ้ยอย่าหูเพิ่นป้ายังในแหนี่
บ่ต้อง
อ๋อมาแล้วปะต้อง
บ่ต้อง
ครับปะต้องมาแล้วครับตัวแรกครับ
ก้อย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  ก้อยก้อยก้อยพี่น้อง
มันก็ พองามอยู่ได้สำนีใส่นี่งามอยู่แต่อย่าหน่อยกว่านี้ก็พอ
เอา
มาครับมาพี่น้องครับเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับ
เก็บ มัดขาไปให้เนาะ
มาลุ้นในแหกันวันนี้ผลงานนี่คือผลงานทั้งเบิด มาเบิ่งผู้ใดสิพอตัวที่เด็ดตัวเจ้าทินที่เพิ่นว่าซุ่มซุน สู้ตั้งสองคนป่ะนี่
เนี่ยอย่าดึงอย่า
นะครับมันมัดจ้องกันครับ
ปอกป่วงกับบูรอ
แหตั้งแต่ปีไปถึงปุ่นนะครับเด้อจากอ่นไปถึงทั้งลุงต่อกัน ตั้งแต่ค่อนข้างใหญ่ เอาปีนแหนะครับ
ได้แล้วมันดืดๆมาจังไหน
เห็นน้ำเมียนเลยเด้อ
ที่ขี่ไปอยู่เนี่ยอันนี้จะเกี่ยวเลย
เนี่ยเกี่ยวเอาใส่กระสังนี่
มา
ได้แล้วครับ
กำหูตัว
นี่เอาใส่กระสังเอาใส่ ถึงว่าตีนกีบๆไปโอ้น้ำมันหน่อยครับแล้วนะ
น่า
น่าลงไงครับสอง
โอ้ยไม่
ตอง แต่มันคือจังบอด
บ่บ่
เหงา
อู้ยาย ลูกตองมีปลาไทยหน่อยตัวในมุมนั่นเลย เอาต้อง
ต่อ
ลงอีกแล้ว แล้วมันก็บอดอู้ดิอุ้ยไทยไงบ่ อู้ดูตีขาปึกไปแค่นึง มาเบิ่งต้นนี้ครับนายแฮเลยครับ
โจดบ่ โจด
จนปลาจนลีซ้ำ
จวด
<laughs> อุปไทยไงตีขาอุ่นแค่หนึ่งอยู่กลาง
หามันพอมันรั่ว
ให้พอบ่ พอเลย นายแฮได้ ฮะ
ต้องบ่
เอาลงอีกแล้ว มันมีตัวอีไทยใหญ่ตัวหนึ่งอยู่อู้นี่ ปิดไปเลยไปยังวะ
ด้านหน้าที่นี่ยิงเหยียบ ลูกพี่ต้มใบ
มึงต้องอัน สับสนนะป้าตองบ่เพิ่นว่า
โอ้ต่อเนาะ
อุ้ย
ต่อหานี่
บ่ต้องเว้ย
ตองอีดีซะ แต่มันก็จะบ่บอดมันมีแต่ป้าตองเลยเอาขึ้นมาเลย
นี่บ่ต้อง คือกันดิไห้
อุ้ย นี่ป้าเอียงตัวนี้ ไปเอ้ยยัง
หยุดมันไปยังไงอีกล่ะ
อีป้าอยู่นี่ลายอยู่นี่นี่ในมุมเลยนี่
หยุดมันไปทางไหน
เบิ่งครับลงสองคนครับ มีแต่ปลาตอง นั่น อะไร
ไปเนี่ย มันบ่อนบ่ทันเนาะ
ไห้ โอ้
บ่ได้
ปลาตัวนี้แหละนี่
บ้าบ่อนบ่ทัน
เอียง เดี๋ยว
เนาะ
ไปไข่ปลาดุกนี่
บ่ได้
เดี๋ยว
นี่พี่น้อง
อู้ปลาอยู่หมู่นี่ลายนี่ยังนี่ นี่มุมไหนนี่
จะเป็นปลาดุกไหน
ฮะ
ลูกกัน
นี่ยังมาสักกันนี่มุมนี่
เป็น
ปลาเขาปลาหนีปลาสุโตเลย
แล้วก็ต้องเลยก่อน
นี่
นี่เนี่ยนี่
ปลาตองมีแต่ปลาตองเลย
นี่อยู่วึ่งนี่
ปลาตองคือบ่บอด
มันบ่อนบ่ทันต้องบังแล้วกัน
นะ <laughs> เราเวลาปลาตองกันนี่มันเหยียบแสดงว่ามันแบนแห้ง
ต้องตัวไงมันก็จังนั้นล่ะ
มันบ่อนบ่ทันเนาะ
นี่มันเหมือนปลาจนปลาคอมาทางนี้
บ่ใช่ไปใส่
มันหนีอุ่นมา เดี๋ยวเราเบิ่งปลาตองตัวนี้ใส่ใหญ่บ่ เป็นปลาตองใส่กลางๆเนี่ยบ่เห็นมันใหญ่
ตัวหน่อยแต่ยังมีตัวใหญ่สังนะ คือบ่บอดบ่เถี่ย
ปลาตองตัวนี้ก็งามเลย นี่ลาดเบิ่งเธอนี่มันมีปลาจนของมัน นั่นลงแล้วนะ
ดูที่ต้มไปใส่
ไหหมดใจ
ไปยัง
ปะตอง
โอ้อีละ
นั่นบ่
ปลาไทยสั้นๆในแง่ไปไหนวะ อยู่ฟังผุนบ่
ดูต้มไปใส่ยำ
แน่คือนี้ละ
ไปทางไหน
ดึกต้มเนาะ
ละลาดเด้อ
ดุด
ดัวแห้ง
ดุดรั่วลิ้นมันรั่วอยู่
เอ้ยงมกันโดนนี่แหละ อาจจะดิ้นลมลมนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานทั้งลุงตอกขับลงละ ไปยัง
ตอง
ครับได้ปลาสองคนครับทั้งหน้า
ไข่ตั้งไหน
หาของข่อยก็หลั่นที่จัดที่จัดไปทางนี้ล่ะ
อ๋อ เอามันปลาชนิดเดียวเลยเนี่ยปลาต้องสรุปมันแนวใดนี่มันคือบ่บ่อนโซ่เต้า
บ่อนบ่ทันต้องมาแล้วก่อน
<laughs> นั่นครับนี่ว่าสองคนเพิ่นได้ปลาแต่แรกละครับสองคนทั้งหน้าเลย
โอ้ย
เอา
มันก็มีแต่ปลาตองเว้ย
นั่น
ได้
ตอนนี้มีปลาตองมีปลาจนตัวนั้นละแปลกงูขึ้นมา
ได้
ลุงหงอกกับสิปลาตองเกือน อ๋อ <laughs> มุนเอามาเจ้า
มันเหมือนปลาดุกบ่เนาะอ่อนๆนี่เนาะปลาตองอีกล่ะ
ตองเยอะ
โอ้ยจะไปทางไหนอีกแล้วเว้ย
โอ้ย
เนี่ย
บ่เป็นเนาะ
หลุดมือว่าป้าบ่เห็นพี่น้อง
ตอนนี้ประกอบปลาตองกันมาเบิ่งใส่ครับ
มุดน้ำกับบ่จม
เอา
อันตัวหน่อยแค่นี้พี่ตัวใหญ่ก็ยังบ่เห็นบอดนี่ยังบ่เห็นเนาะ
บ่อนบ่ทัน
เนาะ
มัน
สมมุติบ่เขาพวกก่อนเนาะ บ่อิ่มสาดเนาะ
มา
เอาอยู่ในหนาแฮเลยบ่จ้องได้บ่
ไปมาทางคือไป
ปลาไทยกันเนี่ยดีๆ วันนี้
เอ้ยมาอยู่เลย
ลม
มันรั่วในขี่
อู้ อุ้ยไปอีกละ
นั่นปึ๊ดปึ๊ดนั่นสัตว์
อุ้ยคืออันนี้คือปลาดุกอันนี้ปลาดุกแท้เลย อันนี้ปลาดุกแท้
ไหลกับ
นั่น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 ปลาดุก
ไหลไปไหลไป
นี่นี่
ไหลไปเรื่อย
นี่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 เดี๋ยวไฟก็ขึ้นนี่
บ่ทันได้มาหาไก่ดอก
อุ้ยนี่ เอาไปอย่างนี้ต้อง
ใส่เดียว นี่ตัว
เท่าไหร่ละโอ้ยบ้า
หยิบผ้าไว้อุ่นหนีผมว่าเลย
เหยียบเลย บ้าอะไร
โอ้ปะตอง
ดัดปะตอก
อุ่นหนูรู้ไปแล้ว
เศร้า
ไปหันละมันได้หันละ
โอ้นี่พอจับได้แล้วนี่
เดี๋ยวมาลูกตัก
นี่ตั้งนี่หยิบมาแล้วนี่
เขาจับไว้แล้ว ไปอย่าง
ฮะ
ในห้องไปอย่างไรไอ้
เอาลงเลย
ดุดดุดดุดไปไหน
ลูกตอบกระไดของเพิ่นอยู่ เดี๋ยวบ่ท่านบ่
ไป บ่
บ่ท่าน
ไอ้ตัวนั้น
นี่ตั้งนี่ ต้องใหญ่ดีนี่ นี่อยู่ ใหญ่ๆเลยนี่
จับขึ้นไปทั้งเรื่อยๆตัวนี้
น่ะอุ้ยอุ้ยอย่างนี้โอ้ เอาพอกันแท้พอกันแท้พอกันแท้เดี๋ยวตัวนึงนี่ไปตัวนึงอย่าเปิดเฮ็ดไอ้ อย่าเปิดเฮ็ดเอามองเปิดเฮ็ดว่าดีวันนี้
นี่ขึ้นไปใส่ละ
มาแล้ว ยังจะเปิดเฮ็ดได้ตัวนึงมันเหยียบอยู่นี่
เอาอยู่
ว้านี่ฮะ นี่มันจีบแล้วนี่ขาใส่นี่นี่นี่
โอ้ยนี่ก่อยบ่ต้องโยมมาแรงกู
ครับได้แล้วครับ เป็นปลาตองคือกันครับออกทรงเป็นแบน มายังมาอีก
เนี่ยเดียว
โอ้โหมันทินมันเลยเดี๋ยวนี้
ว่าไทยตัวนี้บ่ตับตับ
ไทยวะโอ้
แนวเดียว
แนวจริงคือปลาตองกับมันนั่นไทยตอนแรกครับที่เขา
ตัวที่สอง
โอ้ตัวที่สองครับตัวแรกได้ก่อนเนาะ
ตัวสองตัวสอง
แกล้งให้เบิดละบ่แล้วไปประตู มีประจนตัวหนึ่งเกี่ยวน้ำ ว่าไทยแกล้งมันทั้งสองตัว
กินกันดอกปอด
มันมีปลาเจ้าหนีอยู่ตัวหนึ่งมันปืดปืดเลยล่ะเหยียบแล้วล่ะอยู่ไหนเฮียมันปืดปืดปืดเลย
ใส่คือยังยุกลุกยังยักนี่
ฮะ
คือปลาหยัง
ส่วนใดสิหาซอยนั่นนั่น
โอ้ยกลัวปลาดุกแท้ตัวนี้
เอา
นี่แท้นี่ปลาดุกแท้ขลุกขลุกปึ๊บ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 จังซี่นี่สองตัวสำหน้านี่ ไห้
มันไปน้ำหมูเสียว
มันต้องมุดคำเลย
แท้นี่ตัวนึง
อุ้ย
ทำยัง
ถ้าจับถึงแล้วตัวนึงนี่เหยียบเลยตัวนึง
นี่ เดี๋ยวไปมายังเดี๋ยวไปหน่อย โอ้อุ้ยปลาดุกหน่อยวะ
ปะตองบ่อนนะบ่ท่านต้องเกิดมาเลย
อากาศมันมืดพามืด
ตอนนี้อนเดียวไปไป
นั่นแม่ลิลีปลาดุก
<laughs>
ไอ้ล่ะบอกว่านี่ตัวปุ๊บปุ๊บออกมา
แจ้งแจ้ง
โอ้
ว่าไทย
ปลาดุกเด้อปลาดุกเด้อ
อุ่นนี่
กูบ่หันเหยียบแห้ง
อุ่นนี่ถือปลาดุกหน่อยวะ
บ่หูเด้อเฮา
อุ่นหนีไปแล้วเด้นี่
ไป
นี่มันนี่ละปลาดุกเว้ย
เอา
อย่างน้อยปีเนาะ
นำมึง
เหยียบปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาไปบ้ายทีก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปอีก บ่หันเด่นมันตัว
ตีนข่อยเหยียบบ้าบ่หูเรื่องแล้วนะ
มันหนาวกันบ่
มันบ่หนาว
ได้บ่
บ่ท่านเห็นอยู่นี่อุ้ยนั่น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 
นั่นเจอแล้วครับ
ไปอายุไหนจ้อย
หมุดนำเลย นั่นละหมุดนำเลย ลงกันเลยครับเพิ่นเอาปลาดุก
ปลาไทยมีหน่อยเนาะ
เอาปลาดุกสิได้เข้ากระสังตัวแรกบ่
ปลาไทยมีหน่อยมันแหน่บ่มีบ่
เนี่ยมันก็จะเตือนมาหาอุ่น
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
นั่นนี่มาอยู่เตือนมาหาอุ่นพี่
ดีแถวนี้ไปหาตัวบ่
บุบนี่ไม่ได้ไปเขากี้เขากี้มานี่ไปเขากี้ขึ้นแล้ว
นี่ บังเดี๋ยว บ่นี่แถวนี้นี่ อุ้ยตัวใหญ่เติบเลยปลาดุกตัวนี้
เอาลงไปเหรอโมเมน แหสะเทือนมาเลยครับเมื่อกี้มาถึงอ่อนละ
บ่มีหมดละ
พี่อยู่นี่อยู่นี่ป้าเอียงเลย อยู่กันอยู่3-4ตัวอยู่มึง มันมองเด็กนี่
ไปหยังบัดนี้
เราอดรอบเบิ่งปลาดุกกันนี่ เอา มาแล้ว
จับเผื่อบัวบ่ เผื่อขาเบิด
โอ้โหปลาดุกตัวนี้เนาะ นี่ครับปลาดุกเจ้าทินครับเจ้าทินเจ้าทิน
นี่ป้าเห็นเนาะ ก็ต้องหน่อยป้าเห็นเนาะ
โอ้
หน่อยนี่
นี่ก็เอียง
มันแหลกจากกันตัวนึงมันแหลกจากกันไหน
ปลาเอียงมีแต่ปลาเขากี้ป่ะนี่มันเหยียบสองสามตัวนี่อยู่มุมนี่เอาปลาเผานี่แล้วก็เห็นดอก
ปลาตองหน่อย
ไปเสียบนี่
อยู่ในเลือกปลาหลายตัวอยู่นะในเลือก เลี้ยงกันเลยล่ะ
เลิกเว้ยมาทั้งเลิกแล้วเว้ยเลิกนั่นสูงๆเลย
นั่นแหละปลาเลี้ยงกันเลย ลงเหรอมาละ
นี่สู้หลาตัวดีๆอยู่
ดูดูอู้
ดีดีแล้วเขาเลิกท่าน
อันนี้ตัวนี้ต้องไงครับตัวนี้
เราเป็นอย่างจะ หมอบุญปัญญาบอดเลยเนาะ นี่เลยบ่ได้เด้
มันบ่อนบ่ทันแนวมั่งแล้วก่อน
ว่าจะว่าน่าเสียกูบอดเนี่ยว่าจะว่าเดี๋ยว
ปกติเวลามาปลาตองมันสิขึ้นบอนบอนแบบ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 ตลอดนะครับเด้อแต่ตอนนี้เห็นมาบ่บอนขึ้นเพราะโตแล้ว บิดแหแล้วเดี๋ยวก็จะมีแต่ปลาตอง
อิหยัง
ส่วนพวกป้าบ่เขาก่อน
เนียนๆมันก่อนแม่นป้าบ่บ่แม่นหรอกเว้ย
แล้วไปมึงเลิกกันจับป้าแท้
ลงไปเลิกนั่นปลาหลายตัว
ได้จับแท้
เดี๋ยวมันเพียงดังข่อยผู้นี้เขา เยิงมาถึง
บางทีก็ต้องน้องเหยียบตึกนั่น อย่างนั้นเขาไปหันมันก็ได้ป้าเลยใช่ไหม ลุงตอกลงแล้วครับ
ปลาดุกตัวนั้นได้จาก3ตัวพี่
เสียอยู่หอกูถึงบุญหนักมาใช่หน่อย
นั่น
เอ้ย
ตัวหนีบน่ะ
แซ่บๆนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดินหนาไปอีกมีอีกตัวนึงนี่นะนี่ประมาณนี้มึงนี่ ใส่นี่เลย โอ้หนีบแล้วมันสิพับๆดอก โอ้หนีบมาพับไว้ตั้งถึง น่าลงแล้วมึงโอนมาเนี่ยเอ้า น่าจะเป็นปลาเขาเก้ครับแต่ผมจำบ่ผิดตัวที่สองที่โอนนี้ไว้ ลงมาแล้วครับ
ไม่เรื่องดีเนาะ
หมดแล้ว
เอ้า
เสีย
มันปลาเขาเก้บ่แม่น
เสีย ตัวเขา อายุแล้วเนาะไอ้ปลาดุกเตี๋ย
ในเลิกนี้มีอยู่อันนี้หน่อย
บอกมันลงมาที่พ้นถึงสูงสูงสูงไปอยู่ตื้น
อยากจะหัวคนไหน
คนยังจังหนาวอยู่ หัวงอก
บ่ได้หนาวมันบ่พอปากเลยบ่อยากลงมา
คือบ่เรียนยังแข็ง มันบ่หนาว
ตื่นตอนลีน
<laughs> เอีย เอียคือปืดๆมาตั้งอุ่น ปืดปลาใส่อีกละ ปืดเห็นแต่ปลาไทยแล้ว มาเบิ่งปลาในมุมครับปลาที่เขามุมแหออกง่ายแท้
ตายตัวหน่อยมันต้องตองเนาะ กับ10 เทียมกับเลยขึ้นกระสั่งนี่
เติมกันไป งานลงอีกแล้ว คือพูดนี่
บ่ถูกเถ่า
<laughs> มาดูตัวที่สองครับ ตัวนี้แหละอยู่ในก่อนเหมือนกัน <laughs> จำลายมันได้อยู่ ตัวนี้ก่อนนั่น
บ้านคงหูหาเห็นเนาะ
เห็นเด้อเอียนขาดครึ่ง
เหลือเอียนกันครึ่งอีก
โอ้ยเนาะ
เรียนขาดคือนี้เหรอ
บ่ใช่เบิดบ่ต้องเบิดบ่
เอียนคือนี้
แต่นี่ปืดๆอีกตัวหนึ่งอยู่เหมือนปลาไทยแหละอยู่กลางแหเลย ยังดินได้อยู่ ดินแห้งอยู่
กูบอกว่า
อุ่นบ่ขาขึ้นเลย หัวแข็ง นี่เดี๋ยวอยู่นี่ เอ็นต่อตีนอ่อนกับพ่ออยู่ในนี่ปวดอยู่ในวางกันอ่อนสองเห็นว่านั่นหัวแข็งกัน
ไอ้ล่ะโอ้ยมุดลงกำบางทีเนาะ
นี่โอ้อีนี่ซ้ำดุก <laughs> เหยียบต้นเนื้อมันแล้วนี่ ปลาดุกใส่กลาง
ผมทุกสักกั้ง
เจ้าที่แสงจะหาป้าพี่น้องกินเนาะ เบิ่งล่ะ เจ้าที่แสงถึงเหยียบป้าบ่หัวป้านอนน่ะ บ่ยังกินนี่ เรา
ทั้งที่มันบ่ค่อยมีอันนี้
ตอนนี้เป็นปลาดุกใส่กลางๆครับ
พังนั่นสิอันนี้สูง
ปกติเหรียญปอนี่ปลาดุกมันสิหลายมื้อนี้ถือว่าน้อยแห้งครับได้
ปลาดุกก็น้อยปลาไข่ก็บ่มี
กำลังเป็นตัวที่ 3เอง
ป้าบ่มี
นี่หางเงียงก่อนบ่
ครับบ่ได้ดอกไก่
<laughs> เป็นว่าออกกันหางเงียงกัน
ไล่บ่ออก
นั่น
หลุดมาอีก
เอามือไปสู่เอาซ้ำนั่นหลุดหนมือ
โอ้ เอา
เฮ้ย สู่มือกูหลุดหนมือเนาะ เสียหอดป้าบัดนี้ ไป เสียเลย
โอ้เฮียขาดตะวังใดจงโป่งหนึ่ง
เดี๋ยวเฮียก็ถึงจงโป่งแล้วเว้ย
นี่ดิ
หาป้าตัวหนึ่งเห็นก่อน
เฮียขาดประมาณ 3-4 นิ้ว
โอ้
นี่เดี๋ยวอินสองไปนี่
ขาดยามเลย
ขายยากเว้นเหรอ
เจ้า
หามันปลาดุกตัวนี้มันต้องงามเลยนี่
มันจะเอาแหมันจะเอาเกี่ยวปาดบ่ล่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเกี่ยวปาดเลย
นี่ หางปั้นหน่อยเอียงนี่ในหลุมนี่ ลุงต้องลงเลย
เป็นว่าสิบ่ให้บ่เห็นเลยบ่
ปักมือกูเลือดออกเลยฮะมือ
สัวพนเนาะ
อุ่น มันอยู่นี่ปุ่นตกหลุมมาเด้อปลาตกหลุมมันเหรอปลาหน่อย
ไหไหลปวดอีก
นี่แหละที่
นี่ว่ะ
ในหลุมลงไปโหลดจะเป็นหลุม
หาเพียงแล้วมือไปสู่องเงียงมัน
ตัวงามเลยปลาดุกตัวนี้ครับ สิไปยังดอกหน่อยๆสัมปะเขากี่ดิ
โอ้ยปกระเดือดดีดิ ต้องก็แม่นพุ่นเนาะ
เดี๋ยวกันยาๆเนาะ
เจ้าสมควรพ่อละ
แต่ว่ากับกี้ เป็นยังนี่แต่หมุนออกอยู่นะ
เจ้าสมควรมันปักเดือดเนาะเจ้าเนาะ
แต่หมุนออกอยู่นะ
หาปลาดุกก่อนเห็นอยู่
โตกับเหยียบแม่นหูเนาะโตเนาะ
มันก็ เท่าไปถือ
เจ้าฮักได้ขายนึงหรือเปล่า
เอามาลุงเมืองปลาดุกมึง
ฮะ
หักทั้งสองข้าง
หักทั้งสองข้างแล้ว มันดิลงแล้วเนี่ยเอียง
บ่เรื่องของตาขาดแล้วบ่
เอียง
เอียง เห็นแล้วบ่
เลิกเงี้ยเลย
บ่นี่อีกตัวนึงนี่
ไอ้จ้องมันอยู่ใส่
เดี๋ยวปลาตั้งดึกวันไหนดีเลย หาได้ปลาสองคนเลย
เอียงข้างมันสูง
ข่อยก็จับปลาดุกคือกัน
น่ะ
ตัวน้อยท้อนิ้วมือ
คอยหามึง
ไม่ได้ไปเนี่ย
เจ้าเปิดมันได้
ถึงแล้วตัวไหนเฮียไกลๆ
มีแต่บ่ต้องตรงต่ำ
เอาปลาดุกใหญ่คือปลาดุกน้อยสิเอาก่อน
บ่ต้องต่ำตาห่อ
<laughs> ย่าง
ลูกปลาดุกเว้ย
<laughs>
เอี่ยปลาดุกกิน
มีเอียงมีหนองมัน
ปูมันปูปลาดุกนั่นรู้ไม่อีกละ
โอ้ย
นี่มันจะได้เห็นหน้าปลาดุกตัวนี้
ใช่
พอดแล้ว
สัวบ่เนาะ
บ่จะได้มันหนาบ่จิต
มันจะได้เห็นมันหน้าปลาดุกตัวนี้
หลุดมาหลุดมาพันมันหลุดมือบ่องอีกละ
แค่เสียนั่นอีกละ
เสียย้อนอีกทีว่าสิเลือกไงไว้บ่แม่นตุน
เห็นแหโพ่งๆนี่มันก็ไปอีกได้ใกล้อีก
บ่ ใกล้ดอก
เนี่ยปลาดุก มันจะได้เห็นหน้าบ่เนี่ยเอาปลาดุกตัวนี้
บ่ได้เลือกแล้วแห
<laughs>
กระดาษตัวใหญ่ตื่นปะนี่
งามๆอยู่กลางๆ
ทีบ่ติดละ
มันสิหน่อยนะ แต่มันบ่มีเงียงเหยียบรถ
มีดอกเอาไปกินหมดละเงียงมัน
สู้เสมือแล้วอันนี้
หาตัวมันบ่เห็นอยู่นี่บ่มึนๆ
แม่นแล้วครับอยู่หม่องเก่าเลยมาเดี๋ยวไปใส่มันเหงาแล้ว
เขาบอก
มาถึงไหน
เราไปเบิ่งหม่องเลิก สิมี อย่างสิมีป่า
เบิดแท้เนาะ ที่จะหาปลาได้เกี่ยง
<laughs>
มันบ่มีบ่อนอยู่
มันหน่อย
มัน แหมันแจบดิ ลงที่ต้มมันได้เหยียบ
เอาขึ้นมาเลย
ก็มาใส่แหทั้งปลาเลย
เทว่าหลุด
ได้เห็นหน้าแล้วครับตัวนี้เห็นนอนบ่ได้หน่อยเด้ งามอยู่
แกกินเบิ่งเบิดโตอยู่นี่
ปลาดุกมันย่างนะปลาดุก
อยาก
พี่จะได้เฮ็ด
ปลาเหยาได้ยักโต ปลาจวดบ่ ปลาจวดตัวเดียว แม่นบ่แต่แต้มบ่ผิด
บ่มัน
จนตัวนึง
บอลผู้เลิกบ่
เอาเขาเก่งนะ
อันนี้มุดแล้วนั่น
นี่มูที่ยังเขาเลือกเหรอ
ปลาไทยใหญ่เด้นี่
เฮ้ยพ่ออยู่หรอ
นี่มุดลงไปแล้วนี่ <laughs> มึงต้องลง พิสูจน์อีกแล้วครับนี่
ปลาจวดปลาจวด
น่ะไทยอีสับไอ้น้องไทยใหญ่ยังวะ เนี่ยปลาในมุมเหียเลยเดี๋ยวออกยัง
ออกแล้วออกแล้วมันตอกออก
นี่อีกตัวหนึ่งนี่
ปลาจวดดีกว่า เออพอละ
แมน
ผู้พ่อป้ากับพ่อผู้เลิกพี่ก็เลิก
มันเลิกแกกันเลยในขังหัวพี่นี่
เรื่องของผู้เลิกล็อกพอนะ
เนี่ย ไม่นิ้ว กำขึ้นมาเลย กำขึ้นมาตั้งแหเลย ได้ยินมาเนาะตั้งแต่น่ะ กำมาตั้งแหเลย
ปลาเสียบเว้ย
นั่น กำมาตั้งเลย เป็นเลิกแหละ ปลาเสียม เอาไปหน่อยครับเดี๋ยวก็
กำถึงมาสิกำถึงเดี๋ยวเสมอแล้วของมันเข่งจังหวะเนาะ
ก็มีประมาณนี้นะครับ มีแต่ปลาตองเยอะครับมันหลายตัวก็จริงแต่มันเป็นปลาแบนปลาแบนตัวมันก็บ่เต็มกระสังพอดี
หลายตัวอยู่ป่า
นี่ครับโอ้ยเบิ่งต้นก่อนเดี๋ยวไปเทเบิ่งด้านบนว่าสิได้หลายส่ำใด ไปเทออกเบิ่งครับ มาพี่น้องครับมากินข้าวด้วยกันครับ
ปิ้งบ้าน
อันนี้คือนางอยู่ริมห้วยนะครับติดนี่บรรยากาศมันต้องได้ประมาณนี้ครับ หนึ่งสิกินแซ่บ
แซ่บพี่น้องมาแซ่บๆด้วยกัน
แซ่บเลย
ได้กับว่าพี่น้องกับว่ามันกินน้ำดอกซื้อดอก
มันนี่มากินอีกดีนี่
มากินข้าวปลาดิพี่น้องเลยปิ้งเลือดปิ้งปลาดุกปิ้งปลาไทย
ปิ้งปลา
นี่เบิ่งปิ้งปลาพี่น้อง
เสียที่บริ
มือนี้ว่าจะต้องปิ้งปลาดุกปลาไทย
ให้เพิ่น ปิ้งให้เพิ่น
ปิ้งกับปิ้งโพด
ถูกมันหมาน
พอดีตัวละ
ว่า
บ่คมได้ล่ะ
กินหมดเด้อ
เขากาปริมาณใส่ไหมครับบ่ได้ใส่เกินไปเลย
มันคือแกงข้าวปุ้นเนาะ
ครับบ่ได้ มันบ่ได้เฮ็ดเด้โดดเด้เด้เนาะ
สูตรนี้คือน้ำยาข้าวปุ้นได้น้ำยาปลา
เด้นี่นี่ดอกผักมันจะแซ่บดอกจอก
พากันกินดอกไม้ครับนี่ ดอกไม้ดอกผักตบชวา มาเด้อนี่จี่จ้วดครับเนี่ยสุเนี่ยคนแคลกแคลกนี่
พอจะตอกแล้วมักได้ดอกพอแล้วแขนมันหน่อยแล้ววะ
แซ่บเลย
แขนไปก่อนแล้ววะ
รุ่นกันไปก่อนกันแล้ววะ
เกิดได้ก่อนก็สลอแล้ววะ สดได้เด้อสดได้เด้อ
มือได้ก็ซ้ำนี่ดึกป่าบ่เคยได้เลยยินนี่ มันเป็นจังไดบุ
ปลาของกิ้วหัวที่น้องเอาถึงเนาะ
สมควร เอาไว้บ่กิน
เราบอกแล้วดำให้เบิด
บอกว่ากินได้หมดหมดยังบอก
มันจะทอดหน่อยอยู่
ใครได้บ่ได้กินก่อนเนาะ
ยัง
ใครได้บ่ได้กินก่อนตัวเล็กกวด
ดอกไม้เป็นตะแสบพี่น้องเอ้ย สำหรับผู้เขียวน้อยผู้ใหญ่ ตอกมาละ
มันกระดูดน้ำดีกันเลย
นางเงาะรจนา เป็นดอกไม้
<laughs> พากันกินดอกไม้
เด้อนั่งกว่าพี่น้องไปไม่เคยได้กิน แซ่บๆเขาเก็บขายขนาดนี้
มันเป็นนางมันเลยอายมัน
บ้า
กินในแกงป่า
ส่วนในแกงบ้าแกงก้อยเนี่ย
แต่บ่คุยเพิ่นบ่อัน